สวัสดีครับผม Mr.ChaMan จาก PitchFX Trader ครับ คลิปนี้เราจะมาดูการเทรดเบื้องต้นกันนะครับ นี่คือสิ่งที่เทรดเดอร์ทุกคนควรจะรู้นะครับ ด้านบนในกรอบเป็นตัวกำหนดราคาที่เราจะเทรดนะครับ ได้ตั้งแต่ 0.01 เป็นต้นไปเลยครับ จะใส่มากจะใส่น้อยก็คำนวณความโตของพอร์ตเราเองด้วยนะครับ ต่อมาคือ time frame นะครับ เราจะสามารถดูเวลาจบแท่งได้จากที่นี่นะครับ ตั้งแต่ M1 ถึงหลักปีเลยนะครับ M1 ก็เท่ากับว่าแท่งหนึ่งอ่ะจะใช้เวลาต่อแท่งอ่ะ1นาทีครับ M15 ก็ 15 นาที ถ้า H ก็เป็น hour ครับ H1 ก็คือแท่งละ 1 ชั่วโมง วิ่งไปเรื่อยๆครับ ถ้า H4 ก็ 4 ชั่วโมงครับ จุดนี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่สำคัญมากครับ เพราะว่าเวลาเราจะหาจุดเข้าอ่ะ เราต้องดูหลาย time frame ประกอบกันนะครับ มันจะมีจุดเข้าบอกเราอย่างชัดเจนนะครับ ต่อมานะครับคือปุ่ม Sell และปุ่ม Buy นะครับ ที่อยู่ข้างในวงนะครับ หลักการง่ายๆครับ กราฟมันจะเป็นตัววิ่งขึ้นหรือวิ่งลงใช่ไหมครับ ถ้าเรากด sell แล้วกราฟวิ่งลงจากจุดที่เรากด เราจะได้เงินครับ แต่ถ้ามันขึ้น เราจะเสียเงินครับ ดูอย่างตัวอย่างครับ ตอนนี้มันขึ้นขึ้นบ้างลงบ้างนะครับ ถ้าเป็นสีฟ้าคือเรากำลังบวกเงินครับ แต่ว่าถ้าเป็นสีแดงคือเงินเรากำลังติดลบนะครับ จุดนี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่มือใหม่ต้องระวังนะครับ เพราะว่าบางทีจะตื่นเต้นได้นะครับ และเมื่อราคาเป็นที่น่าพอใจของเราแล้ว เราก็กดปิดสถานะได้ตรงจุด 3 จุดนะครับ สามารถปิดสถานะได้เลยนะครับ ตรงแถบเหลืองปึ๊บ อันนี้ผมปิดที่กำไรนะครับ 0.86 เซนต์ครับ โดยหลักการเทรดนะครับ มันก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ เช่นเดียวกันกับฝั่ง buy นะครับ ก็จะตรงข้ามกับฝั่ง sell ทุกอย่างนะครับ ถ้าเรากด buy เสร็จปุ๊บ แล้วกราฟมันวิ่งขึ้นจากจุดที่เรากด เราก็จะได้เงินครับ มันจะเป็นสีฟ้า แต่เมื่อไหร่ที่มันลงมาล่างจากจุดที่เรากด เราก็จะติดลบครับ ประมาณนี้ครับ และเมื่อไหร่ที่เราพอใจแล้วก็สามารถกดที่ราคาก็ได้นะครับ เห็นไหม แล้วก็กดปิดสถานะแถบเหลืองเหมือนเดิมปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาที่ประวัติเราแหละว่าเราเทรดได้หรือไม่ได้ เห็นไหมครับ ต่อมาเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ เอาไว้ตั้งราคาล่วงหน้านะครับ แล้วกดที่ Market แล้วก็เราเลือกได้เลยว่าจะ buy limit sell limit buy stop sell stop เดี๋ยวตรงนี้ผมจะมาอธิบายที่หลังนะครับว่ามันคืออะไร ให้เราตั้งราคาไว้ตรงนี้ได้เลยครับ กดเครื่องหมายบวกแล้วก็ดูจุดราคานะว่าเราอยากเข้าตรงไหน หรือว่าวิธีลัดอีกอย่างครับ เข้ามาที่หน้ากราฟนะครับ แล้วก็กดที่นาฬิกากลมด้านบนนะครับ ด้านขวามือของเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆสามารถกดได้เลยนะครับ พอกดปุ๊บจะมีเส้นราคาโผล่ขึ้นมานะครับ ว่าเราจะ buy หรือจะ sell นะครับ แล้วก็มี TP กับ SL ขึ้นมาให้พร้อมเลยนะครับ ที่เหลือแค่ว่าลากไปจุดที่เราต้องการจะตั้งล่วงหน้าไว้นะครับ แล้วก็กดที่ลูกศรข้างล่างนะครับ สีฟ้าๆแล้วก็จะไปโผล่หน้าที่แบบ confirm order นั้นนะครับ อุปกรณ์พื้นฐานที่ต้องรู้ก็มีประมาณนี้นะครับ ส่วนเสริมที่ลึกกว่านี้พวก indicator เดี๋ยวจะมาในคลิปหน้าครับ ขอให้ทุกคนโชคดีในการเทรดครับ